สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามารู้จักอุปกรณ์
แอร์วาล์ว
แอร์วาล์วใช่ไหมฮะ
นะครับ
แอร์วาล์วก็คืออุปกรณ์ที่เอาอากาศเข้าและออกจากระบบท่อ
ใช่แล้ว
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเรามาดูกันนะ ตรงนี้นะครับแอร์วาล์วว่ามันทำหน้าที่แล้วก็หลักการทำงานมันเป็นยังไง มันทำหน้าที่ยังไง
ครับ
เดี๋ยวให้โป้อธิบายให้ดูนะครับ นี่นะครับแอร์วาล์วหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่า มันไว้ทำอะไรโป้
ตัวนี้นะครับหลักๆนะครับของ แอร์วาล์ว ที่ใช้กันนะครับ ก็คือไล่อากาศจากภายในเส้นท่อนะครับ ออกไปให้หมดให้เหลือแต่น้ำเท่านั้นนะครับที่
อากาศที่มันมาขวางใช่ไหม
ใช่อากาศที่มันดูดมาจากระบบระบบดูดผ่านปั๊มน้ำผ่านข้อต่อข้องอตรงนี้เนาะเสร็จแล้วถ้ามันมีอากาศออกมา
อืม
วนมาด้วย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้
อืม
แล้วก็เข้ามาสู่ แอร์วาล์ว นะครับ แอร์วาล์ว เสร็จมันก็จะเอาอากาศตรงนี้ออกไปนะครับ แต่ว่าข้างในนี้มันก็จะมีลูกลอย
เดี๋ยวเปิดมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงที่ใช้อยู่ คือ
นี่ จะมี
อ๋อมี
ลูกลอย
ลูก พลาสติกเนาะเป็นทุ่นทุ่นลอย
เป็นตัวนี้เป็นโฟมนะครับเป็นโฟมที่
โฟม
อันนี้
อืม
พอ อากาศมานะครับ
อืม
ลูกลอยก็จะตกนะครับ แล้วก็เอาอากาศออกไปนะครับ ถึงระดับมันก็จะพ่นพ่นอากาศออก
อืม
ปนน้ำมาหน่อย เสร็จแล้วพอมันพ่นมาก็จะมีแต่น้ำที่อยู่ในกระบอกนะครับ
ให้น้ำให้น้ำออก
ให้น้ำมันให้อากาศมันออกไปนะครับ
เอ้ย ให้อากาศมันออกไป
เมื่อทำงานไปเรื่อยๆจนมีอากาศสะสมถึงระดับอีก มันก็จะพ่นมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ
เออ
ตรงนี้ประมาณนี้ ส่วนลักษณะการติดตั้งนะครับ ก็จะติดตั้งที่ที่สูงที่สุด นะ
อืม
ก็สมมติตรงนี้เป็นที่ที่สูงที่สุด แล้วเราก็จะติดกับฝั่งที่ใกล้ๆทางลงนะครับ
ทางลงของน้ำ
ใกล้ๆทางลงของน้ำนะครับจริงๆจริงๆติดตรงนี้ได้ยิ่งดีนะ
ติดใกล้ๆใช่ไหมแต่เราลืมเนี่ย
ติดใกล้ๆได้ยิ่งดี ใช่
มึงลืมเหรอ
ไม่ได้ลืม
เอาเนี่ย
ตามทำตามสั่ง
ทำตามสั่งก็คือน้ำมันมาเนาะสมมติมีน้ำปนอากาศมา
น้ำมันจะมามันจะมีอากาศ ใช่นะบนอากาศมันก็จะวิ่งขึ้น
อากาศก็จะลอยขึ้น
อากาศจะลอยขึ้น
ส่วนน้ำก็จะทิ้งหัวลง
น้ำก็จะทิ้งลงไปเลยนะครับ
อืมแต่จริงๆถ้ามันมีน้ำประกาศส่วนมากมันจะมาปน
ประมาณนี้ มันจะมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับอากาศจะอยู่แถวๆนี้
คาคายไง เพราะว่าหลักการของมันอากาศมันลอยขึ้นที่สูงเนาะ
นะ ลอยขึ้นที่สูงนะครับพอมันลงเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงนะจนกว่าอากาศถ้าอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะเต็มตรงนี้นะ
อืม
มันจะเต็มบล็อกเนี่ยมันถึงจะขึ้นมา ทีนี้นี่ที่บอกว่าเราจะไปติดเพิ่มเนี่ยเราจะไปติดตรงไหนนะครับก็สมมุติเนี่ยเนี่ยเราส่งไปอย่างนี้นะครับ เป็นระยะทางประมาณสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยถ้าเราส่งไปไกลเนี่ย
อืม
บางทีพวกกระต่อข้องงอเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดอ่าอากาศได้เหมือนกัน
มันทำให้เกิดอากาศได้เนี่ย
ได้มันดักไง
อ๋อ
มันดักเอาไว้นะ
<laughs> เออ
มันดักเอาไว้เราก็ แล้วก็ทำเหมือนอย่างเงี้ย
ทำขึ้นนะ
ทำขึ้นพอท่อวิ่งมาแล้วเราก็ทำขึ้นแล้วก็ทำลงแล้วก็ติดไว้ตรงนี้อีกทีนะครับ
ทำขึ้นแล้วก็ทำลง อ๋อ ก็ติดไว้ตรงจุดแบบอย่างนี้เนาะทำขึ้นทำลง
ใช่ครับ ใช่คืออย่างเนี้ยที่เราทำไว้เนี่ยอยู่ประมาณแปดโซนแต่เราใช้อยู่ตอนนี้สองโซนนะครับหลักๆเราก็เอามาติดประมาณนี้
เราก็เลยเอามาติดสามสี่ตัว
แล้วก็มันก็จะช่วย ช่วยส่งน้ำไปได้ไกลแล้วก็น้ำเต็มท่อนะครับ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อยดิ
ได้ดียิ่งขึ้น
เมื่อกี้เขาเห็นครบหรือเปล่า
นะ อืมอ่า
เออออกละ ของใหม่ก็เป็นฟิตธรรมดา
นี่ครับ ก็จะมี
มีแค่นี้เองนี่
มีแค่นี้แหละ
ฮะ
หลักการทำงานของเขา
ไหนขอดูตรงนี้หน่อย มืดเถอะวะ
ตัวนี้จะถอดได้นะ ตรงนี้จะถอดได้ เราถอดนี้ก็ได้ถ้าเราถอดตรงนี้เวลาที่อากาศมันมีเยอะๆนะครับแล้วเมื่อใดที่ลูกลอยมันตกมันก็จะเอาอากาศออกมามันจะฟุดมาทีนึงคล้ายๆคนจามออกมานะครับน้ำมันจะออกมาจิดนึงอ่า
อืม ฮัตเชยนะ อ่า
มันก็จะพุ่งส่วนตัวนี้มีไว้ทำไมมีไว้เพื่อเวลาเราจะต่อเกลียวต่อสายยางออกมาเอาเอาน้ำไปวนเก็บไว้ถ้าไม่ต้องการแบบให้น้ำมันเลอะมาก
อืม อ๋อเผื่อไปไปทำในห้องในอะไรเหมือนมันเลอะเนี่ย
ใช่ประมาณนั้น ถ้ามันไหลตลอดเนี่ยมันอาจจะเกิด จาก ลูกลอยค้างหรือเปล่า
ค้างเพราะเอียงเพราะติดเอียง
อ่า ค้างเพราะมันเอียงนะครับ
ในเอียงยังไงลองทำให้ดูดิเนี่ยสมมติเราเทียบกัน
อย่างเช่นอย่างเงี้ยที่เราติดอย่างนี้ใช่ไหม
มันตรงนะ
มันตรงแต่เงี้ยบางคนเขาไปติดมันเอียงเงี้ย
ไหนนะเอียงเออสมมติมัน
มันจะเอียงเอียงประมาณนี้
เอาสมมติสมมติมันอยู่ด้านเดียวกันมันเอียงออกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า เอียงใช่
พอมันเอียงปุ๊บใช่ไหม
อ่าตัวทุ่นลอยขึ้นไม่ได้
ทุ่นลอยมันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นได้เนี่ยมัน
มันขึ้นได้เฉพาะแนวตรง
มันจะมันขึ้นได้เอียงๆนิดนึง
เออ
พอมันขึ้นแบบเอียงๆตัวโอลิงหรือซีลยางเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับ
เออ
มันปิดข้างในเนี่ยไม่สนิททำให้น้ำมันยังรั่วออกมาได้มันก็จะมันก็จะไหลนองนะครับไหลเป็นเส้นเลยนะ
อืม
ค่อนข้างแรงนะครับ
อ๋อ พูดง่ายๆก็คือถ้าถ้าเราติดเอียงไม่ได้ตรงแบบนี้นะ
ใช่อันนี้มันจะตรงขึ้นมาเลย
อันนี้จะตรงขึ้นมาเลยถ้าถ้าตรงเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องลูกลอยค้าง
ต้องครับ ใช่
แต่ถ้าติดเอียงมันก็จะค้าง
ถ้าติดเอียงก็จะค้าง เอ่อไม่ถ้าท่อระบบไม่ใหญ่มากการส่งน้ำไม่เยอะมากนะครับก็ใช้แค่ขนาดหนึ่งนิ้วก็
อันนี้หนึ่งนิ้ว
ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับเพราะ
เราก็ลดท่อเนาะ
เพราะว่าระบบใหญ่ๆที่ไปดูมาอย่างเช่นระบบส่งน้ำประปาประมาณนี้ครับเราไปดูมาว่าเขาใช้เขาใช้เล็กกว่านี้อีกนะ
อืม
เขาใช้ประมาณสี่หุนหกหุนประมาณนี้เอง
เออ จริงๆมันก็คือการเอาอากาศออกจากท่อ
ใช่ครับมันก็จะไล่
อากาศมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นมั้ง
ใช่ครับถ้าถ้าอากาศมีเยอะเราต้องไปไล่ดูระบบ ตรงฝั่งดูดแล้วแหละถ้ามันเยอะจนเกินไป
ว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับอันนี้มันช่วยในระดับหนึ่งนะครับ
อ๋อ อืม อันนี้คือการเอาอากาศออกจากท่อ
อันนี้คือการเอาอากาศออกจากท่อ แต่อีกแบบหนึ่งเราจะเอาอากาศเข้ามา
เอาอากาศเข้าท่อ
ในท่อแทนนะครับ
ยกตัวอย่างอย่างไอ การลักน้ำ
ส่งน้ำขึ้นภูเขา
ส่งน้ำจากภูเขาลงข้างล่าง
อ่าส่งน้ำจากภูเขาลงข้างล่าง
สมมติสมมติตรงนี้เป็นสระน้ำอยู่ข้างบน
หรือส่งจากที่สูงลงที่ต่ำ
เอ่อส่งจากที่สูงสมมติปั๊มน้ำอยู่ที่ที่บนภูเขาแล้วเราก็ส่งลงมาข้างล่าง
ครับ
ปัญหาคือตอนปิดปั๊มน้ำเนี่ย
ครับ
มันเกิดสภาวะ
กาลักน้ำ
การลักน้ำ
ได้
มันเลยทำให้น้ำมันวิ่งตลอดไง
น้ำมันวิ่งตลอดมาเรื่อยๆนะครับ
เออ
ถ้าถ้าเราไม่มีตรงนี้นะ
วิ่งตลอดไม่พอนะ แล้วบางที มันมันตอนจังหวะที่น้ำมันทิ้งลงมันดูดท่อมันบีบแตก
มันดูด มันดูดท่อทำให้ท่อมันแฟบลงนะครับ ท่อมันแฟบลง
เออ ก็สองอย่างก็คือน้ำมันไหลไหลตลอดกับ
ทำให้ ใช่
ท่อแฟบ
ครับ
ไอตัวเนี้ยมันช่วยได้ใช่ไหม
มันช่วยได้นะครับ มันก็ถ้าถ้าเราติดตัวนี้ไป เวลาที่มันดูดเนี่ย มันจะดูดอากาศมาด้วย
ดูดอวกาศ
ดูดอากาศทำให้
หมายหมายถึงตอนปิดปั๊มนะ
ตอนปิดปั๊มจากที่มันเกิดสภาวะการลักน้ำ
เออ อืม
พอเราติดแอร์วาล์วเนี่ย มันก็จะดูด
มันก็จะดูดเข้าทางนี้ใช่ไหม
ดูดอากาศใช่
ดูดอากาศเข้า
ก็จะดูดเข้าทำให้มันตัดวงจรการลักน้ำ
ตัดวงจรการลักน้ำเนาะลองเปิดให้ดูดิมันฟึดยังไงเปิดปั๊มให้ฟังหน่อยดิก่อนจบ
มันดี
น้ำมันจะออกยังไงวะเดี๋ยวขอเดี๋ยวกูขอทิ้งตรงนี้ก่อน เออเอาลองเปิดดูดิ เออเห็นไหม อ่ะปิด ถ้าเมื่อกี้ดูทันนะ
นะครับ ได้
มันเหมือนเอาอากาศออกนะมันไอชึดครั้งหนึ่ง
มันเอา มันเอาอากาศออกนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เปิดเนี่ย มัน มันมีแต่อากาศภายในเส้นท่อเนาะพอเราเปิดปุ๊บ
อืม
มันก็จะเอาอากาศออกไปเลย
แต่บางทีมันติดน้ำไปนิดนึงเหมือนคนเหมือนคนไออ่ะ
ทีเดียว เหมือนคนจาม เหมือนคนไอนะครับ มันก็จะติดน้ำไปแค่รอบเดียวนะครับเพราะว่าครั้งแรกมันมีอากาศเยอะเนาะ
เออ เออ
พอ พอเราเปิดไปเรื่อยๆ มันก็ค่อยๆสะสม มันก็ค่อยแบบเหมือนหยดๆน่ะ แค่นั้นเอง
เออไหนเปิดอีกรอบดิเมื่อกี้ดูไม่ค่อยชัดว่ะ ออกไหม
ประมาณนี้
เออ มันจะไม่ไหลหยดนะ เอาโอเค ปิดซะ
มันจะไม่ไหลหยด
อืมก็หวังว่าคงจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ว่าหลักการมันทำงานเป็นยังไงบ้าง
เออมันจำเป็นต้องติดติดหลายตัวได้นะครับติดตามโซนต่างๆมันไม่ได้มีหน้าที่แค่เอาอากาศเข้าออกอย่างเดียวมันช่วย
ติดหลายตัวได้ตามโซน
มันช่วยให้ท่อไม่ไม่ลีบไม่แตกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วติดตามโซนต่างๆก็ช่วยให้ระบายอากาศออกจากท่อได้เร็ว
ใช่
กันพวกค้อนน้ำกันพวกอากาศมันตีท่อ
ครับ
โอเค
ก็เป็นประมาณนี้
ก็ แค่นี้เนาะเอาแค่นี้แหละบอกหน่อย
แค่นี้ ครับก็ถ้าสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็ถามเข้ามาข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ
เออ เออ เออ
สวัสดีครับ
ครับ